สู้เข้าไปบ่เคยทอดใจยัง
อร่อยมาก ผ่านเลย
ผ่านเลยไอ้ยะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ นิ่มค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชิมหน่อยชิมหน่อยอร่อยไหม ห้ามโกหกกัน อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
สุดยอดไหม อุ้ยร้อน ร้อนร้อน
เยี่ยม
อร่อยไหมอ่ะพูดจริงๆอร่อยไหม อร่อยไหม
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยสุดยอดเลยไอ้ยะ อุ้ยขอบคุณครับซื้ออีกไหมรอบหน้าซื้อกับป้าอีกไหมไอ้ยะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวโอ้ย
สู้เข้าไปบ่เคยทอดใจยังนำฝันไปจนฮอดความฝัน สู้เข้าไปหัวใจบ่ยานบ่ไหวบ่หวั่นถึงทางมันไกลหนึ่งชีวิตสิทธิ์เป็นของเฮา เลือกเอาเฮาสิเป็นอันใด สิหกสิล้มก็สิลุกขึ้นไหมสิเก็บเอาคำว่าบ่ยอมแพ้ เป็นกุญแจแห่งความฝัน